ฟังเบิ่งใจนักเลงเล่นการพานั้นดอกสากก่อนสิแน่นอนกว่านักปนโจรกาสำใด เล่นกับเราบวกเข้าไว้ผสมใส่น้ำกันบ่มีวันสิเก่งกลัวเรื่องสิเบิดบอกเคยยาน ไผตัดทันหรือขวางกันเห็นดีกันจะต้องเข็นเพราะว่าเลือดนักเล่นมันเข้มกว่านักเลง เก่งโลดเด้อมันสิเก่งผู้ใดเก่งให้มันเหนือเสียแล้วมีวันคืนโลมแล้วมีวันเฟื่อน ต้องถอนตื้นจากมือเอากำไร ถ้าซื้อไก่การพนันหนึ่งแม่นได้สองนั่นแม่นเสีย นะขานบ่เสียบ่ได้จะต้องอยู่เสมอตัว สิไปกลัวมันยังสัตว์สำเงินบ่เป็นพรนะพ่อของเฮามีน้ำอื่นว่านายเงินกะใครแน่แม่ของเฮาว่านานน้ำอื่นบ่ซื้อเงินนะเกินว่าการละเล่นโพดว่ามวนก็เอาบุญบ่ขาดทุนชีวิตที่เกิดมาในวงเล่นนะเห็นสู่แนวสู่ขอนตั้งคนขอและคนเก่งไปนักเลงขี่เพียนักเลงโจรหรือว่าโจรนะเสียให้เฮาถอนก้นออกมาจากวงพนันบ่มีวันมีคืนที่สิต่อยให้คนยืนนะของมันเคยมาแล้วฝังลงในกลันดูกลูกสิกวนกะบอกคงเมียสิเอิ้นกะบองง นะแม่นเสือผ่านสิบอกโกนานันกำดำมองก็ได้บายเงินทองกูสุวรรณบ่มีเวร นะเห็นสู่แนวสู่ขอนตั้งคนขอและคนเก่งไปนักเลงขี่เพีย นักเลงโจรหรือว่าโจร นะเสียงให้เฮาถอนก้นดอกมาจากวงพานั้นบ่มีวันมีคืนที่สิต่อยให้คนเย้ยนะของมันเคยมาแล้วฝังลงในกลั่นดูกลูกสิกวนกะบ่คงเมียสิเอิ้นกะบองโมแม่นเสื้อผ้าสิบ่โกนนะนั่นกำดำมองก็ได้ใบเงินทองโคสุวรรณบ่มีเวนนะติดพนันลือเล่นบ่คือติดอย่าเป็นสิเสียทรัพย์เสียเสียนเมื่อตัวใดกะบ่ยานเพราะตัวคอยนั้นมักแห้ง นะพอว่าแล้วกะจังแจ้งดอกบอกสั่งเมียขวานยาได้กวนโมโหพี่ถอนนาเมียจาน นะแหนงสู่หาให้อายเล่นในสมใจอายสามมืดแต่นาดอกนากันเฮือนนั้นเกษตรยัง นะมันสิกาเข้าบังกะลองปล่อยมันไปควายตัวใดมันแย่งบอกเพมาสิกายหาย นะงัวตัวใดมันดื้อเสียวมันปันผู้จนาบูทอนนากันผัวเว้ากะเรื่องคายนะขันเอาจำคือขี้ลายได้ค่าน้อยดอกเพียงนิดอย่าอยากผิดกันเลยขี้ขานลงแห่งปั๊ม นะสัมผู้เยงบ่พอไม้ดอกมวยไทยที่ลือลันถึกสอกเข้ากำปั้นบ่คือดามดอกถึกหวยเหตุที่เสียรู้ไว้ด้วยพอเมียแสงทั้งตีมีแต่ว่าเสียแน่กะไข่เสียแน่กะไข่อันเสียแน่กะไข่บ่ว่ารวยจากคลังนะเสี่ยวหยางมาได้บ่เอาใจเขาสวยรวยสะเดอพี่เอ๋ยรวยสะเดอพี่เอ๋ยรวยสาเดอมือนี่อดลองเบาเบิ่งแน่เปียง นะเหตุจังสันอาจารย์เจียงจังเขาอยู่ในกระเป๋าย้อนเมียเอาตั้งเสียดาเปยยันเย้ยนะอย่าถอเว้ยแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้เมียควงขอลองต่อแม่บักน้อยตนคอยสิแก้ตัว นะห้ามเว้าย้วนเว้ายั่วกะหัวแตกสิเป็นกรรมผัวแนะนำทั้งดีจงเสือฟังดอกความเว้านะเดี๋ยวที่บ่เมาเหล้ายามเมียควรห้ามอย่าบ่สั่นผัวต้องบ้าลงมือไม่ว่าแน่นอนนะจังว่าขอโทษทอนพวกพ่อแม่ผู้ฟังรถอดเอาเด้ออย่าสิ่งสังบัดนักเลงพนันตานนะขันบ่สารต่อไว้อย่าแมวนอนสิหมู่เนาอันนักเลงและนักเหล่าเอาบ้าอย่างเดียว นะไผผู้เว้าขอดเกี่ยวเท่ากับว่าไฟลนมักของคนบ่คือกันดอกลูกดินดอกหินก้อนนะผู้ลังคนก็มักฟอนเมาหมอเมากะแอะแอนบางคนได้แต่แขนผู้ใดเว้าได้แต่ส่วนนะบ่ได้สร้างเรื่องบุญนอนบ่ยิ้มเต็มตามบางคนหาในทางดอกก็กวนชาวบ้านนะผู้ลังคนกะขี้ขานนอนแต่เว้นบ่ออกเที่ยวบางคนเที่ยวจี้ปนชาวบ้านผู้อื่นกินนะบ่รู้จบรู้สิ้นอันความมักของคนผลออกมาไปทำดีนอกส่วนดีกะนำคำนะบางคนทำความชั่ว ความเลวกะเต้นยำอันกรรมดีและชั่วเป็นของเจ้าผู้กลั่นทัก นะฉันผู้มาเทศยำบ่แม่นมักการพนันแต่บทมันพาไปจังได้จานออกทางง่ายนะนายผู้เขียนก่อนพูนพ่อกวีผู้ต้นเหตุจานท้องเพชรแจ้งข้อน้อยเขียนถ้อยบ่เสียดภัย นะเอวังก่อนบอนไว้นักเลงใหญ่พวมเสียนะ พวมสิงหาตั้งเอาดอกเต้าคืนคือข้า นางเมียสิเหงาหรือเศร้าจากปานใดก็ตามสร้างศาสตร์ว่าเสียบ่ทอสร้างทางสิยาน นะว่า นะ บ่ นวางบาง นอง สุขแต่ในเมืองฟ้าก็แม่นแดดกับฝนสนุกในเมืองคนก็แม่นกินกับเล่น ในบักขามมันเต้นง่วควายพลไหลลัง ย่างเขาบังไม่ไผ่น้อยดึงหางไว้กระบอฟังการพนันโบกบังฟังมวลแสนไพเราะเสียงตะลางตะลางขุกฟาดลงกระดานแปนสายแน่นเอ้ยวันนี้พ่อสิมีให้แก่บอหมูสิล้อนางถาปานนี่สิพอทั้งสารวัตรสายแน่นจัก200เนี่ยข่อยสิไปแก้มือ
เจ้ามีเงยกันเจ้าก็เห็นมาเลี้ยวกันปะนั้นตกจริงอย่าง บ่ผ้ามีดอกผ้าห่างเลื่อนเตะตกจากใจเบิดหน้าหัวให้สวน เจ้ากะเศร้าจักมือบ่ได้ตีเท่ามีงข่อยว่านั่น
มันเศร้าบ่ท่านใดดอกเท่าเอ้ยกำลังตามทุนขึ้นอยู่ มันหอดมือได้มันก็สิได้ละแม่เว้ยก็สิเสียสู้มือที่ก็เฮ็ดจังใดไม่เอามาหยิบเอามาข่อยเท้า
นี่ นะเต็มที่ดึงเต็มที่คอย บาคอยนา อยู่น้ำขาดบาดอยู่น้ำดอกวัดห่างสตางแบ่งดอกอยู่ข้าง เกิดจากใจดามกลางจะต้องผ่านใน สำเนียน เมียล่องเรียนกันทั้งดีดอกไปผัวกัดหาเลี้ยง บ่ห่วงแหงดอก เจ้า เอาผัวจี บอกของเอ้ยอกขึ้นมาก็อยากห่องให้ขอนั้นแตกตาย แห่งนับมือเป็นนายหลีกจากชายของกันนานบ่สงสารพวกเมียวอนกันอ่อนเตียงตำเนียงเว้า พอดว่าเอาขวานตอน มาตอนน้ำบ่เป็นทาง เอ้ยขันเอาจะดอกมันดาเอาความคู่ตั้งแต่เกี่ยกันปานนี่ก็สำบาย โพดมาขอขันบาปหาย ได้น้ำทอเอาปอมาพาแต่เป็นคนมา มาเป็นมีข้าวเนี่ยเต็มที่เยินเต็มที่คอย อกหัวใจก็ทุกเมื่อจำกับจะดอกเอื้องเข้าดอกความเมาข้าเจ้าของ การเอาเหตุมาถือตองบ่พวงตึงดอกหลังการนะพอละมันการเอาเหลือสมบาเหลือข้าเจียง ข้าวเป็นแดงเหลืองเป็นเตียวสีชมพูเป็นสีม่วงสวงตีบข้างแตกต่างบัดฟังอ้างดอกเอ้ยหวนนะ เรือใจเดียนแม่กันบอกขันล้อมหัว เฮาวัดปล่อยไว้คนล้นบอกให้ทนนดไปกะดวนไว้ใจง่ายใจก็ดีมีเต็มบ้านเก็บความสาวเอาไว้ ก่อนบ่ฟังตอนกันแนวเอาบ่ฟังขอจีบเมจา กันเล็กว่าดอกเม็นมาเทวิงเก่งดอกทั้งหมดโตจังใดก็เอาเลยว่าแต่แนวน้ำมาเกตจนไปสมน้ำนาของตนเองที่บาปวงนั้นนากวางเอาไว้ยังเกินเลยว่าลักเอา นี่ละนอกกันเอาบัดย้ำเงาจังจากเม็นนะเห็นลมเย็นปานพาตึกว่านั้นบอดมีหอนนะบาดลมวนกันหมดแล้วแสงตัวเล็กก็เลยฟาดว่านั่นเล็กเจอก่อนต้องตอนที่ลำคาบาดยิบมาเป็นกวางเกตอ่อนให้ดอกในเฮียง ฉันนึกว่าดอกมัน ว่าแม่นเจอทั้งก่อนนะ ว่าแม่นเจอทั้งก่อนขันทั้งดีอันลำคาเจ็บขึ้นมาเป็นควายจ่อยปันใหม่หน่อยอยู่กับองค์ ลงน้ำห้อยตั้งแต่ตอนว่าแม่นเกิบหูบามาดำไปน้ำมาแม่นเกิบหันลงจ่อย ลงน้ำห้อยออกจนลาเสียเวลาบ่สม มัน โอ้ยปัน ปาดเน้นแปดเก้าบัดเอาแต่ดันสีสองนะโอกใจเด้ดอกมีน้องจากเจียดกันไหลยามมาไปถึงตัวอันบ่เป็นประเด็นเจีย เดือแต่มือทั้งสองข้างนอนควันข้างปันไก่ สัน ตะวันข้างขันแตกห่างมาเดือข้างเต อบาย หมุนวางไหลหัวไข่เล่นละเจ็บให้ไปเลยตนเมียอยากมีเพียงจังนกเนื้ออยากมีข้างจังกลางเจกันเบียไปดอกเส้นนี้ ยามเอิดทางเอิดเมียเอาแต่ศอกกันแต่ง เว้ากับหัวคนเพียงตั้งเอ่ยวันตั้งอ่อน จังว่าฟังฟังทอนทนว่าเอ้ยหัวป่า แจงฟังเงียบเป็นกันต่ออายอย่าต้องอายแต่ไปเดียว น้องบอกให้คิดเลียวกลายเป็นเกี่ยวดอกไหลคมยังเตือนจำตามีกันเกิดทุนไว้เนื้อเก่า นั่นว่าพี่ที่กินเหล้าเมาทุกปีเลิศน้องบอกว่าอาบสุราตั้งอาบน้ำกันตนน้องกาบเนียนนะพอสำคัญขันกันเล่นนะขอให้พรเขาเนื้อถือเป็นกันตัดนกไปดอกว่าเขาขึ้นคงอย่าไปลงไปลอมนะจมน้ำมันจนขาดเปียกจวงจำเนียกกันบึงอ่างตัดได้ได้บ่ต่อเสีย ปากหวังว่าอยากกินเนื้อตอนบักไงโอชาคาบางทีบางข้าวกะตาเป็นขานินก่อน ว่าที่ตอนทุนเขาขันจะไปดอกดาดเดินหาจะถอดดอกว่าขึ้นแอวที่แกนดอกแกนลัง ขอให้คิดบางบางขันต้องยังหลายๆคนนะมัดความจนมาความที่เพิ่งจังน้ออายเจ็ดตัวใหญ่กะไตเตียงเจ็ดตัวใหญ่กะไตปอดเจ็ดตัวพอยาตอนกะหมอเงียนดอกถูกเผา เจ็ดตัวพอดอกเมียเจ้าตั้งกะหมดมรณะเจ็ดตัวเอาอาลุงของจักไหนกันเลดนานะไปที่มาขันเหลียวจองว่ากิ่งใจ ดอกอาย เกียบคนบ่เบิ่งขันดี ดีกันกว่าจันเจทุกตาย เบาให้ฟังเหมือนแย่อีกกันโอมกับต้อง จะไปกวางดอกว่าการเป็นอาดอกมันตื่นนะเว้าให้ฟังดอกห่วงดวงบ่ถึงดอกป่าจะไปเยอะเจ้าเด็บมือพี่บ่คิดเบิ่งเรือบัดโลกให้เป็นโค บัดโลกโตเป็นไหนเจเพิ่งมุนใจนอพ่อแม่มันไข่เกียงบ่เดือยางดอกจากแกงเขาต้องวัดกระดูกกลางดอกเขาขึ้นจากกีดินนะสาบจนมุนมินลินนะว่าพ่อเมียปัญญาสามกินเตนำของเอาพวกโมเขากามินเอื้องจงคำนึงไปนาอย่าทำลายให้ปีปูนลูตนเมียกับลูกน้อยอย่าควงเล่นหลอกเล่นลาย ฟังคำเมียก่อนต่ออายอย่าใครอีกคนสอง น้องขอวันท้านอบกันกับก่อนบ้านนอมอย่ายักความไหลถอยพร้อมไหลไหลนั่นโลกเงียนที่ต้องปกอังแกนขันกวยาน เสียทกจน เสียนาง พี่มิงเอ้ย มันบ่แม่นว่าเป็นตัวเจ้าที่เมาเหล้าตกเวลาก็บอกว่าอาตุลาต่างอาบน้ำตอนค่อยก็บ่เหม็น ข้อสำคัญการเล่นขอให้พรดอกเพามือถือเป็นการสนุกไปดอกถั่วข้าวจังขึ้นโกง อย่าไปลงไปล่มจมน้ำมันจนขาดเวียกจงสำเนียกเบิ่งบางขาดได้ได้บ่ทอเสีย ค่อยว่าเจ้าเศร้าจักมือบ่ได้ที่เท่ามี
เกิดเป็นมือเป็นเว้นมีแต่ห้ามกับห้าม สางบ่ตายเป็นลูกไม่ง่ายห้ามเท่าละ โลดบ่ฟังคำห้ามโบราณเตือนสอนสั่งเนาะเจ้านี่ก็ได้ เพิ่นบอกว่าไผอยากทุกข์ยากให้ใจใหญ่เถียงผัว กันอยากซอยครอบครัวให้เล่นโบกเล่นเบี้ยเพิ่นก็ยังว่าเนี่ยบ่จื้อเนาะเจ้า
โอ้ยเจ้าก็เว้าไปแต่ข้างเจ้าของเว้าเข้าข้างเจ้าของมันบ่ดีคำโบราณเปิ้นไว้ให้ทบทวนอ่านให้มันดีพิจารณาให้มันคักจังค่อยจ่าดอกมาเว้าเพิ่นว่าเฮ็ดลำโบกลำใหม่เพิ่นเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดโบกไหม เล่นเท่าไหร่มันก็บ่เพี้ยนบ่ลาอันเบี้ยน่ะมันไปหมายถึงเบี้ยพริกเบี้ยแตงโบกลงไปเฮ็ดลงไปฝังลงไปมันบ่ทุกข์บ่จนเจ้าว่าเข้าใจในปริศนาเพิ่นเว้าแต่เท่าแป้นปีก
ห่วย มันคือออกมาปองนี่เนาะบาดนี้ ต่อแป้นจังซี่แล้วบ่เอาใจเข้าช่วยย่ำผัวซวยบ่อยากซอย มีแต่สาบแซงปล่อยบ่เคยเว้าส่งพร ก็เลยเกิดเดือดร้อนอยากให้ซอยขายงัวไปแลกตัวไปแก้ตัวให้ท่านกันอยากให้โมโหให้อันมันบ่พ่อตายตัวขายงัวซื่อๆอีหน่าเด่นๆหางดอกๆเลี้ยงได้มันก็บ่คุ้นตัวเดียวนี่แม่ห้วย
มาตั้งอยากให้ให้แต่ละให้กินผัว สิจงไปแลกหัวอยู่สนามให้เขาฆ่า
อุ้ย
แห้งเว้าไปแห้งเป็นบ้าเพราะปันแมวหม่นปอง
หมากับหมาโลด
เอาดีแต่เจ้าของ สิจับแลกผู้น้อยกันสาซ้ำให้จ้องใจซ้ำแต่ได้ล่ะมันคือโพดคือโพดทวักมิง
<laughs> เท่าบักมิงพะนะ เกิดมาบ่เคยเห็นเคยพ้อเท่าบักมิงพะนะเฮ้ย เอเป็นตาย่านบัดย่ามหายเป็นตานายบัดย่ามสูนเป็นตาคำตาคูนบัดเดเงินให้เก็บเมียนอีหลีตัว คุณเมียนี่แม่ เป็นอันว่าผู้เป็นสามีตกเป็นทาสการพนันตกเป็นบันเที่ยวหาเล่นเป็นนิสัยทรัพย์สมบัติจากทางเมียที่มีมากก็หมดไปปกติวิสัยนักพนันนั้นหมดตัวในตอนนี้ปล่อยให้เฒ่ามิ่งมัวก็บังโบกการพนันเมื่อบ่วันหายืมติดหนี้คนอยู่เต็มบ้านบ่มีหมานบ่มีใดแท่งบางใดก็แป่นเปล่าเบิดเงินแล้วก็เฝ้าถอยก้นออกจากวงเที่ยวจกถงแล้วก็แล้วยืนค้ำแอวปันเลขสี่เหลียวงวกพุ่นงวกพี่หานี่บอนสิยืมก็มีนากาละครั้งนั้น